จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวด่าน ด่านพรมแดนไทยลาวนะครับ ด่านท่าเรือไทยลาวບຶງການ ບໍລິຄຳໄຊ หรือว่าບຶງການປາກຊັນนี่แหละนะครับท่านผู้ชม ว่าช่วงนี้เป็นยังไงนะครับ เห็นได้ข่าวว่าพี่น้องชาวลาวหลั่งไหลกันเข้ามาทำงานเมืองไทยกันเยอะแยะเหลือเกิน ก็เลยพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างบนนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศด้านหน้าเลย ทางท่าเรือเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง ทางเรือ ทางท่าเรือ คนเข้าออกขนาดไหนนะครับ นี่เลยนะครับ ด่านขาออกขาเข้า โป๊ะเรือท่าเรือเลยนะครับ คนก็มีนะครับ กำลังลงเรือกัน เรือลำโน้น สีเหลืองโน้นนะครับ ก็กำลังมีเรือจะเข้ามาเทียบท่าอีกแล้วนะครับ สำหรับเรือลำนี้ก็มาจากประเทศลาว แต่ว่าเป็นธงชาติไทยนะครับ แสดงว่าเรือลำนี้ไปส่งพี่น้องชาวลาวแล้วก็เอารับฝั่งลาวมาด้วยนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ ประเพณีของการส่งเรือ แล่นเรือในลำน้ำโขงกันนะครับ ถ้ามีคนเยอะเขาก็ฝากมากับเรือไทยนะครับ ถ้าว่าฝั่งไทยส่งคนไป เอาคนไปลงทางโน้น พอมีคนฝั่งทางโน้น เขาก็ฝากคนลงเรือมาด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ กำลังจะเทียบท่าดูจะเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับ จะเป็นเรือไทยนะครับ มาจากฝั่งประเทศลาวนะครับ อันนี้ก็เรือฝั่งเรา ฝั่งประเทศไทยเรานะครับ เตรียมตัวที่จะออกเดินทางไปฝั่งประเทศลาวเหมือนกันนะครับ เรือลำสีฟ้าสีเหลืองตรงนี้นะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม มองท้ายๆ ช่วงสุดท้ายก็จะมีเต็มเรือเลยนะครับ สำหรับเรือลำนี้ออกไปฝั่งประเทศลาวนะครับ อันนี้เรามาดูเรือมาจากฝั่งประเทศลาวก่อนนะครับ ว่าจะมีคนมากน้อยแค่ไหนเพียงไรนะครับ โน่นนะครับ ก็มาเทียบท่าเคียงคู่กับเรือของประเทศไทยเรา ก็คงจะลงแล้วก็ข้ามมา เรือลงเรือมาก็ขึ้นโป๊ะเลยนะครับ น้ำช่วงนี้ก็เริ่ม สีแดงแล้วนะครับสำหรับน้ำโขง ฝนตกทางเหนือก็น้ำก็เปลี่ยนสีแล้วนะครับ จากสีใสมาเป็นสีแดงนะครับ โน่นก้าวลงมาแล้วนะครับ พี่น้องชาวลาว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องชาวลาวนะครับ มา บางคนก็มาจับจ่ายซื้อของบางคนก็มาทำงานกันก็มีนะครับแต่ มองเห็นกระเป๋าใบใหญ่ๆโอเคละมาทำงานไทยเลยนะครับ ช่วงนี้ประเทศไทยกำลังเนื้อหอมนะครับพี่น้องชาวลาวก็นิยมชมชอบมาทำงานประเทศไทยนะครับ หนึ่งก็พูดจาภาษากันรู้เรื่องนะครับพูดไทยพูดลาวฝั่งลาวพูดไทยเขาก็พูดได้นะ ครับ กระเป๋าใบใหญ่ๆก็มาทำงานกันนะครับ มาทุกวันครับท่านผู้ชมบ่าวบึงกาฬก็ไปนั่งเล่นอยู่ ก็เห็น พี่น้องชาวลาวมา หิ้วกระเป๋าใบใหญ่ๆมาทำงานถามไถ่ก็บอกว่ามาทำงานนะครับ เงินดีว่าอย่างนี้นะครับเดือนละ10,000นะครับโอ้ใครไม่อยากจะทำอย่างน้อยๆก็วันละ300นะครับตามอัตราค่าจ้างแรงงานไทย ถ้าอยู่นานก็ได้เป็นหมื่นกว่านะครับเท่าแก่ให้เลยนะครับ ได้ข่าวล่าสุดนะครับท่านผู้ชมได้ข่าวล่าสุดๆเลยบอกว่า พี่น้องชาวลาวนี่มาอยู่ประเทศไทยนี่ก็ประมาณสัก เกือบ2 ล้านคนแล้วนะครับ ถ้าคนไหนมาถูกทำถ้าคนไหนมาไม่ถูกต้องก็ให้ไปทำให้ถูกต้องนะก็ไม่ไว้ว่ากันนะครับท่านผู้ชม เริ่มเต็มเรือแล้วเรือลำนี้นะครับ แล้วอีกหน่อยก็คงจะออกนะครับ ก็อย่างนี้ทุกวันนะครับทั้งออกทั้งเข้าอยู่งี้นะครับสำหรับ ด่านท่าเรือตรงนี้นะครับใครจะไปจะมาก็ สะดวกสบายแล้วนะครับตอนนี้ RTK ที่เคยคงไม่ได้ตรวจกันแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชม ทั้งขึ้นทั้งลงทั้งวันนะครับท่านผู้ชมสำหรับด่านตรงนี้นะครับ พี่น้องชาวลาวก็มากันบางคนก็ช่วงกลับช่วงสงกรานต์ บางคนก็ไม่กลับช่วงสงกรานต์ก็กลับตอนนี้ก็มีนะครับ อย่าง นี้ก็คงจะ กลับบ้านนะครับ ท่านผู้ชม กลับลาวมาซื้อของจับจ่ายซื้อของ กัน แล้วก็กลับบ้านนะครับกลับลาว ค่าเรือก็60 บาทนะครับท่านผู้ชม ค่าเรือคนละ60 บาท เด็กก็ไม่รู้เท่าไหร่ เด็กได้เสียไหมล่ะ ไม่น่าจะเสียนะ หรือเสียเหมือนกัน เสียค่าโดยสารเหมือนกันไหมเด็กไม่ได้ถามนะครับ ไม่น่าจะได้เสียนะครับถ้าตามปกติก็ไม่ได้เสีย เสียเฉพาะผู้ใหญ่นะครับ ค่าโดยสารเรือ เด็กมาฟรีหรือเปล่านะครับ จะออกแล้วครับ เรือลำนี้เต็มเรือแล้วนะครับ คงออกแล้วนะครับสำหรับเรือลำนี้ ก็อย่างนี้ทุกวันครับท่านผู้ชมก็เอาออกเข้าๆนะครับ เมื่อกี้ก็ออกเข้ามา ทีนี้ก็ออกแล้วนะครับ ออกแล้ว ไปแล้ว ไปโน่นเลย ฝั่งลาวเลยนะครับท่านผู้ชม ไปแล้ว อันนี้จะเป็นเรือของไทยเรานะครับ ผู้โดยสารลงเรือทั้งหมดก็เกือบจะร้อยอะไรครับ จะเป็นพี่น้องชาวลาวนะครับ บางคนก็มาเที่ยว บางคนก็มาซื้อของบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ ค่าเรือค่าโดยสารก็ไม่แพงนะครับ 60 บาทไปกลับกัน120นะครับ ไปแล้ว เรือโดยสารระหว่างประเทศนะครับ ไทยลาว อ้าวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ